สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธออยากจะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิต และอาหารของคนไทย ซึ่งตัวของเธออยากจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ โดยในคลิปนี้ตัวของเธอจะไปที่ไหน และจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เปิดคลิปมานะคะ ตัวของเฮโยเธอก็ได้บอกว่า วันนี้ที่กรุงเทพอากาศดีมาก แล้วตอนนี้ฉันก็จะไปซื้อผลไม้ น่าจะใช้เวลาเดินทางจากนี่จนไปถึงตลาดประมาณ ยี่สิบ นาที ทีแรกก็ว่าจะขึ้นรถบัสไป แต่พอเห็นการจราจรในตัวเมืองกรุงเทพที่หนาแน่นขนาดนี้ ฉันก็เลยเดินไปดีกว่า เมื่อเธอเดินมาได้สักพักหนึ่ง เฮโยเธอก็บอกว่า ฉันได้ยินมาว่าตลาดที่ฉันกำลังจะไป เป็นที่ที่ให้ความรู้สึกแบบตลาดดั้งเดิม ซึ่งฉันตั้งใจแค่จะไปซื้อผลไม้เท่านั้น ต่อมาเมื่อเธอมาถึงที่ตลาดเกียงไตแล้ว เธอก็ได้เข้ามาแวะซื้อผลไม้ โดยสิ่งที่เธอได้เลือกมานั่นก็คือมังคุดกับเงาะ เธอบอกว่าร้านผลไม้ต่างๆที่ฉันเคยไปซื้อมา ไม่เคยเจอร้านไหนขายถูกเท่าตลาดนี้เลย นี่แหละคือเหตุผลที่ฉันมาซื้อผลไม้ในตลาดนี้ เมื่อเธอซื้อเสร็จแล้ว ตัวของเธอก็ได้เดินไปที่ร้านผลไม้ร้านต่อไป เพื่อมาซื้อส้มเขียวหวาน พอเธอซื้อมาแล้ว เธอก็ได้เดินออกมาด้านนอกของตลาด และเฮโยเธอก็ได้ไปเจอกับรถเข็นขายทุเรียน เธอจึงตัดสินใจว่าจะซื้อทุเรียนมาหนึ่งลูก เมื่อได้ถามราคากับแม่ค้าแล้ว เธอก็บอกว่าฉันตกใจมาก ไม่นึกเลยว่าทุเรียนจะมีราคาแพงขนาดนี้ แต่ฉันก็คิดว่าควรจะซื้อมาลองดูสักหน่อย จากนั้นเธอจึงได้ให้แม่ค้าเลือกทุเรียนให้กับเธอ พอเธอซื้อมาแล้วเฮโยเธอก็ได้เดินออกมาจากตลาด และตอนนี้เธอก็ได้มาอยู่ที่สะพานลอย เฮโยเธอได้บอกว่าอากาศตอนนี้ร้อนมาก และฉันก็ได้ซื้อผลไม้มาเยอะมากๆ ซึ่งทุเรียนมีราคาแพงที่สุด ในเวลาต่อมาตัวของเฮโย เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรม และตัวของเธอก็ได้มาลองกินมังคุดที่เธอได้ซื้อมา เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก สมแล้วที่เป็นราชินีของผลไม้ แต่น่าเสียดายที่ซื้อมาน้อยไปหน่อย ฉันน่าจะซื้อมาสักสิบโลเลย หลังจากนั้นนะคะ เฮโยเธอก็ได้ออกมาจากโรงแรม และตอนนี้เธอก็ได้เดินทางมาถึงซอยตลาดน้อย เธอบอกว่าที่นี่วิวสวยมาก ต่อมาก็ได้มีคนขับรถตุ๊กๆ มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เธอควรจะไป พอเธอได้ฟังที่เขาอธิบายและแนะนำมา เฮโยเธอก็บอกว่าฉันจะเดินทางไปที่ไอคอนสยามอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ขอไปหาอะไรกินก่อน จากนั้นนะคะ เธอจึงได้เดินเข้าไปในซอยเล็กๆ จนเดินไปเจอกับร้านขายอาหารแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้านก็ได้มีพนักงานเข้ามาถามกับเธอว่า คุณได้จองโต๊ะล่วงหน้าไว้ก่อนหรือไม่ เธอจึงได้ตอบไปว่า ไม่ ฉันไม่ได้จองโต๊ะเอาไว้ เพราะเพิ่งจะเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก พอพนักงานได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้พาเธอไปหาโต๊ะนั่ง เมื่อเธอนั่งลงบนโต๊ะแล้ว เฮโยเธอก็บอกว่า ฉันโชคดีมากๆ ที่ได้มานั่งโต๊ะใกล้ริมแม่น้ำ พอเธอได้เลือกดูเมนูของร้านแล้ว เธอจึงได้สั่งต้มยำมา เมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็ได้ลองกินต้มยำ เธอบอกว่าหน้าตาของอาหารดูไม่เผ็ดเลยสักนิด แต่พอได้ลองกินแล้ว มันกลับเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็อร่อยมาก ในระหว่างที่เธอกำลังทานอาหารอยู่นั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งได้แอบถ่ายรูปเธอ ซึ่งเขาก็ได้เอารูปนั้นให้เธอดู เมื่อเธอได้เห็น เธอก็ดูจะชอบรูปภาพที่เขาถ่ายให้มากๆ และเธอก็ได้ถามกับเขาว่า คุณเป็นช่างภาพหรอ เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ผมยังฝึกการเป็นช่างภาพอยู่ จากนั้นเธอจึงได้โชว์ภาพให้ดู และภาพของเธอมันก็ดูสวยมากจริงๆ ต่อมาชายคนนั้นเขาก็ได้ถามกับเธอว่า หลังจากนี้คุณจะเดินทางไปไหนต่อ เธอจึงได้ตอบไปว่า หลังจากนี้ฉันจะเดินทางไปที่เชียงใหม่ เขาจึงได้บอกเกี่ยวกับเชียงใหม่ให้เธอฟังว่าที่เชียงใหม่น่ะ ร้อนกว่ากรุงเทพมาก จากนั้นเขาก็ได้ถามคำถามที่สองกับเธอว่า ตอนนี้คุณเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่า เธอจึงได้ตอบไปว่า ไม่ ฉันเพิ่งจะเรียนจบ และตอนนี้ฉันกำลังออกเดินทางท่องเที่ยว เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ และพบปะกับผู้คนใหม่ๆ พอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้บอกเธอว่า นั่นเป็นความคิดที่ดีมากที่คุณคิดแบบนั้น เพราะเมื่อคุณได้ไปทำงานเมื่อไหร่ เวลาเล่นของคุณก็แทบจะไม่เหลือเลย ในเวลาต่อมาเมื่อเธอทานอาหารเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินออกมาจากร้าน หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินออกไปดูรอบๆ ภายในซอยตลาดน้อย เมื่อเธอเดินไปเรื่อยๆ ตัวของเธอก็ได้เห็นกับกราฟฟิตี้ที่อยู่ติดตามกำแพง เธอบอกว่ามันสวยและมีเอกลักษณ์มาก ผู้คนที่นี่ช่างมีจินตนาการกันมากๆ เมื่อเธอเดินออกมาจากซอยแล้ว เฮโยเธอก็ได้ไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นมากิน พอเธอได้ลองชิมน้ำแตงโมปั่นแล้ว เธอก็บอกว่ามันสดชื่นจริงๆ เมื่อเธอเดินมาได้สักพักหนึ่ง เธอก็ได้ไปเห็นกับรถเก่าที่จอดอยู่ข้างตึก เธอบอกว่าตรงจุดนี้เป็นที่ถ่ายรูปที่โด่งดังมาก จนฉันแปลกใจเลยว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้น จากนั้นตัวของเฮโย เธอจึงได้ไปถ่ายรูปกับรถคันนี้ เมื่อเธอเดินดูภายในซอยเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ตัวของเฮโย เธอก็ได้เดินทางมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง เธอได้บอกว่าฉันจะนั่งเรือข้ามฝั่งเพื่อไปที่ไอคอนสยาม ตามที่คนขับรถตุ๊กๆแนะนำมา แต่ตอนนี้ฉันต้องรอประมาณ สิบห้า นาที กว่าที่เรือจะมา ในระหว่างที่นั่งรออยู่นั้น ตัวของเธอก็ได้บอกเกี่ยวกับซอยตลาดน้อยว่า ภายในซอยตลาดน้อย เป็นสถานที่ที่ฉันอยากจะไป แต่พอหลังจากที่ได้เห็นแล้ว ส่วนตัวฉันคิดว่าที่นั่นก็ดูธรรมดามากๆ แต่ที่นั่นก็มีร้านกาแฟสวยๆเยอะมาก ฉันคิดว่ามันคงจะดีสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่ ต่อมาเมื่อเรือมาถึงแล้ว เฮโย เธอจึงได้รีบไปนั่งเรือ หลังจากนั้นเรือจึงได้พาเธอเดินทางมาถึงที่ไอคอนสยาม เมื่อมาถึงไอคอนสยามแล้ว เธอก็ได้เข้าไปภายในห้าง พอเธอมองไปรอบๆ เฮโยเธอก็ได้ไปเจอกับโรงฉายหนัง เธอบอกว่าฉันอยากรู้จังว่ามันมีหนังอะไรให้ดูบ้าง จากนั้นตัวของเธอจึงได้เข้าไปดูภายในโรงหนังว่าตอนนี้มีหนังอะไรฉายบ้าง พอเธอเจอกับหนังที่เธออยากดู เธอก็เลยได้ซื้อบัตรสำหรับชมภาพยนตร์มาหนึ่งใบ ต่อมาเมื่อเธอซื้อบัตรเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินไปดูแถวโซนขายของจนมาเจอกับร้านขายทุเรียน เธอบอกว่าทุเรียนที่นี่มีราคาถูกมาก จากนั้นนะคะ เธอก็ได้ไปสำรวจภายในโซนอาหาร จนไปเจอกับร้านขายขนมเบื้อง เมื่อเธอซื้อมาแล้ว เธอก็ได้นำขนมเบื้องมาลองชิมดู เธอบอกว่ามันอร่อยมาก ให้ความรู้สึกเหมือนกินมัดเมลโล่กรอบเลย ในเวลาต่อมา เมื่อเธอเที่ยวชมภายในไอคอนสยามเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับมา หลังจากนั้นเธอจึงได้เข้าไปซื้อชาไทยมาลองกิน เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันมีรสขมกว่าที่คิด แต่มันก็หวานมาก ซึ่งส่วนตัวฉันคิดว่ามันอร่อยดี ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่จะตามหามากิน ต่อมาเฮโยเธอก็ได้มานั่งรถบัส เพื่อที่จะเดินทางไปจุดชมวิวของวัดอรุณในตอนเวลากลางคืน เมื่อเธอมาถึงแล้ว เธอก็ได้มารอดูตอนที่วัดอรุณกำลังจะเปิดไฟ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เฮโยเธอก็ได้เห็นกับวัดอรุณในตอนกลางคืน เธอบอกว่ามันสวยมากๆ จากนั้นเธอจึงได้ถ่ายรูปคู่กับวัดอรุณ ในเวลาต่อมา เมื่อเธอดูวัดอรุณเสร็จแล้ว เธอก็บอกว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางกลับไปที่พัก ด้วยการนั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เมื่อเธอมาถึงที่ เอ็ม อาร์ ที แล้ว เธอก็ได้สแกนบัตรจากนั้นจึงได้รีบขึ้นรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ไป ต่อมาเมื่อเธอกลับมาถึงที่ห้องพักแล้ว เธอก็ได้มากินบะหมี่ถ้วยกับเบียร์หนึ่งกระป๋อง เธอบอกว่าเบียร์ยี่ห้อนี้ที่เกาหลีมีขายด้วย ซึ่งฉันคิดว่ามันอร่อยกว่าเบียร์ที่เกาหลีมาก แถมบะหมี่ถ้วยนี้ก็ยังมีกุ้งอยู่ด้านในด้วย และมันยังมีรสชาติที่เปรี้ยวและเผ็ด ซึ่งฉันชอบมากๆ เมื่อเธอกินหมดแล้ว เธอก็ได้ไปกินผลไม้ที่เธอได้ซื้อมาเมื่อตอนเช้า เมื่อเธอได้ลองกินเงาะ เธอก็บอกว่าฉันคิดว่ามันน่าจะอร่อยกว่านี้ พอเธอได้ลองกินส้มเขียวหวาน เธอก็บอกว่ารสชาติก็โอเคเลย แล้วก็มาที่อย่างสุดท้าย ซึ่งเธอได้ลองกินก็คือทุเรียน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก ถึงแม้ว่าราคาของมันจะแพง แต่ก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายจริงๆ และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ